กัดรอบแรกพลาดครับตีไปไม้สองกัดครับผม เอ้ยใช้ได้ใช้ได้อ้าวหลุด หลุดพอดีครับ นี่ครับหลุดพอดี ไหนล่ะเหยื่อ ศรพิษสีเขียวครับผมขึ้นมาหลุดบนคะนาพอดีเลย นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางศรพิษสี เขียวของน้าเป็นหนึ่งครับผมสุดยอดครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว ตีสักพักก็จะไปหา ซื้อน้ำกินแล้ว กบยางศรพิษครับเหมือนเดิม น้ำมันโล่งๆครับตีไปสุ่มๆไปเรื่อยครับผม จับจุดไม่ถูกว่าปลาอยู่ตรงไหน ตีสุ่มๆไปครับ ซ้ายทีขวาที ขอบคุณนะครับ โอ้ ที่เดียวกันเลยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม ใจเย็นนะใจเย็นนะ ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมครับผม ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม นี่ครับ ตัวใหญ่กว่าเดิมครับผม กับกบยางศรพิษครับ กบยางศรพิษสีเขียวครับผมของน้าเป็นหนึ่ง เมื่อกี้ได้ไปตัวครับตรงนั้น ตัวเล็กกว่านี้ ตีไปไม้สองครับผม โดนอีกใหญ่กว่าเดิมครับสวยครับ หมายนาน้ำท่วมครับผม สุดยอดครับ นานี้ท่าทางจะหมานครับผม ลองดูอีกทีครับที่เดิมเลย โอ้โหอีกแล้วครับ หมานจริงครับนานี้ ตัวน้อยครับผม เกี่ยวปีกมา นี่ครับโฉบโฉบก็โดนครับผม โฉบโฉบก็โดนปีก กบยางศรพิษครับโฉบโดนเฉยเลยเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับผมไม่เอา สุดยอดครับ